สวัสดีครับ ผมเด็กชายนนทพัฒน์ธรรมปัญญาครับ
พงษ์วงยา
สวัสดีครับ ผมเด็กชายวัชกร สมณีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพิพัฒน์จักรูครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงทัศนีสอดส่องค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพิมรพัฒน์ พุทธาสงค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายณัฐเจริญครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพนัดดายามนัสค่ะ
ปัญหาขยะในชุมชน พบว่าในชุมชนมีการทิ้งขยะตลอดเวลา เช่น การวางขยะกองรวมกันและกระจัดกระจายในชุมชนตามพื้นที่สาธารณะ มีขยะที่ไม่ได้รับการจัดเก็บจากพนักงานเก็บขยะ ปล่อยให้เกิดการหมักหมมทำให้ภูมิทัศน์ดูไม่สะอาดตา มีขยะที่ไม่ได้ใส่ถุงขยะและใส่ถุงขยะวางไว้ และขยะที่วางไว้ไม่มีการมัดให้มิดชิด ผลกระทบ การสัญจรไปมาเกิดความไม่คล่องตัว มีมอเตอร์ไซค์มาเฉี่ยวและทับถุงขยะทำให้ขยะกระจัดกระจาย มีสุนัขมาคุ้ยขยะเกลื่อนอยู่ข้างทาง สิ่งแวดล้อมในชุมชนมีขยะอยู่สองข้างทาง ทำให้ทัศนียภาพไม่สวยงาม เกิดกองขยะในชุมชน ซึ่งกลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคและเป็นที่อยู่ของพาหะนำโรค ต่างส่งกลิ่นรบกวนให้กับประชาชนที่อยู่ใกล้ ความรุนแรงของปัญหา เกิดอุบัติเหตุในการสัญจร ขยะที่ตกค้างส่งกลิ่นเหม็น และน้ำเสียที่เกิดจากขยะที่วางไว้ มีความสกปรกสูงมาก และเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลงนำโรคสู่คนครับ
จากการประเมินนโยบาย กฎหมาย และกฎข้อบังคับของท้องถิ่นเกี่ยวกับการจัดการขยะ หนึ่ง พระราชบัญญัติเทศบาล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก มาตรา ห้าสิบ วงเล็บข้อ สาม สอง พระราชบัญญัติการสาธารณสุข พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา สิบแปด สาม เทศบัญญัติเทศบาลตำบลหนองป่าครั่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เรื่องการจัดการขยะมูลฝอย หมวดหนึ่ง ข้อ หก นโยบายที่ชุมชนเสนอ สร้างความตระหนักในการทิ้งขยะ จัดกิจกรรมสร้างความเข้าใจประชาชนเรื่องเวลาในการทิ้งขยะ นโยบายของชั้นเรียน สร้างวินัยทิ้งขยะตามเวลา ร่วมสร้างชุมชนสะอาดครับ
นโยบายในชั้นเรียน สร้างวินัยทิ้งขยะตามเวลา ร่วมสร้างชุมชนสะอาด เป้าหมาย กำหนดเวลาการทิ้งขยะของชุมชน สอง มีความปลอดภัยในการสัญจรบนท้องถนน สาม สร้างวินัยในการทิ้งขยะ สี่ สร้างวินัยในการรักษาความสะอาด การทดลองใช้กับหมู่บ้านหมู่ที่สอง ผลการทดลอง หนึ่ง มีประชาชน ประชาชนมีวินัยในการทิ้งขยะ สอง หมู่บ้านหมู่ที่สองมีวินัยในการทิ้งขยะ ข้อดีมีการจัดการขยะอย่างถูกสุขลักษณะ สอง มีหน่วยงานราชการที่รับผิดชอบการจัดการขยะมูลฝอย สาม สิ่งแวดล้อมในชุมชนสะอาด เป้า ขอโทษค่ะ ข้อท้าทายมีการปรับเปลี่ยนแนวคิดการทิ้งขยะของประชาชน ส่วนที่จะต้องขอความร่วมมือจากหน่วยงาน กองช่างเทศบาลตำบลหนองป่าครั่ง ในเรื่องการกำกับพนักงานเก็บขยะให้ตรงเวลาและการจัดเก็บขยะค่ะ
แผนปฏิบัติการตามนโยบาย สร้างวินัยทิ้งขยะตามเวลา ร่วมสร้างชุมชนสะอาด มีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง จัดทำประกาศหรือแนวทางปฏิบัติการทิ้งขยะในชุมชน สอง ประสานพัฒนาหมู่บ้านทั้งเจ็ดหมู่บ้าน เพื่อสร้างความเข้าใจในการปฏิบัติตามประกาศ สาม จัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ในโรงเรียนและชุมชน สี่ ทดลองกิจกรรมตามนโยบาย ห้า ติดตามผลและประเมินทุกเดือน หก สรุปผลจากกิจกรรม สร้างวินัยทิ้งขยะตามเวลา ร่วมสร้างชุมชนสะอาด สรุปผลการทดลองกับหมู่สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึงวันที่ สาม กรกฎาคม โดยการลงพื้นที่ร่วมกับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองปลาคั่ง เขตหนึ่งและเขตสอง ผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และกลุ่มอสม ผลปรากฏว่าประชาชนทราบกำหนดเวลาในการทิ้งขยะ เกิดความปลอดภัยในการสัญจรบนถนน มีวินัยในการทิ้งขยะ และมีวินัยในการรักษาความสะอาดครับ
ในลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านคณะกรรมการได้ซักถามเกี่ยวกับนโยบายที่พวกเราได้นำเสนอเรียนเชิญ
ก่อนอื่นครูก็ขอชมเชยนะครับทางคณะครูแล้วก็ นักเรียนทุกคนนะครับที่ได้นำเสนอ เกี่ยวกับปัญหาขยะในชุมชนนะครับ ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับ เบื้องต้นก็อยากจะเรียนถามสั้นๆว่า นักเรียนใช้วิธีการทดลองยังไง แล้วประสบผลสำเร็จที่บอกว่าประชาชนมีวินัยในการทิ้งขยะ ยังไงลูก
ก็คือการเราทดลองก็คือเราไปลงพื้นที่แจกใบประชาสัมพันธ์ค่ะ แล้วก็ เราก็จะลงทุกๆเดือนเพื่อเป็นการสร้างวินัยคนในชุมชนค่ะ ถ้าเราทำจนชินนะคะ มันก็จะเกิดเป็นการสร้างวินัยคนในชุมชนค่ะ
ใช้เวลานานไหม
นานค่ะ
ในหมู่ที่สอง
ค่ะ
ให้ผมถามอีกนิดนึงว่า ปัญหาในการ กำจัดขยะหรือว่าการแก้ปัญหาขยะเนี่ย เป็นหน้าที่ของใครของเทศบาลฝ่ายเดียวหรือว่า หรือว่าเป็นเรื่องของกองสาธารณสุข หรือว่ายังไงหนูคิดว่ายังไง คนเป็นอะไรคนเป็นหน้าที่ของใคร
ของทุกคนค่ะ
ของทุกๆคนนะช่วยกันนะลูกเนาะ
ค่ะ
เบื้องต้นครูถามแค่นี้ก่อนนะ
ครับ สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้ได้รับเกียรติมาเป็นคณะกรรมการ ในการที่จะ ซักถาม การกำจัดขยะ ของโรงเรียน อนุบาลหนองป่าครั่ง นะครับ ในคำถามแรก เรา คณะกรรมการ นักเรียน ได้ ใช้ นโยบายในการที่ทำตรงนี้แล้ว นักเรียน ได้กลับไปใช้ในบ้านตัวเองหรือเปล่า จัดเก็บการแยกขยะหรือเปล่า อยากทราบว่า เราทำกันไหม แค่นี้ครับ
ทำได้ค่ะ
ทำได้
ครับขอถามน้องๆนะเหมือนที่ท่าน รองนายกเทศมนตรีได้สอบถามนะครับว่านอกจากอำนาจหน้าที่นะครับที่เทศบาลจะต้องมีอำนาจแล้วแล้วมีใครอีกน้องๆตอบว่าทุกคนร่วมกัน สมมุตินะครับว่าถ้าเราเห็นใครก็แล้วแต่ทิ้งขยะในชุมชนของเรานะครับเราคิดว่าเราจะมีวิธีการนะครับในการที่จะแนะนำบอกหรือจะดำเนินการอย่างไรกับผู้ที่ทิ้งขยะไม่เป็นที่หรือทำให้เกิดขยะในชุมชนครับ
เราจะทำการลงพื้นที่เพื่อ เราทางเราทำการลงพื้นที่เพื่อแจกใบประชาสัมพันธ์ และทุกๆเดือนนั้นเราจะลงพื้นที่หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนต่อหนึ่งครั้งค่ะ เพื่อให้ประชาชนทราบกำหนดเวลาในการทิ้งขยะมากขึ้น และเข้าใจในนโยบายของพวกเราค่ะ
นะครับจากที่หนึ่งเดือนที่น้องๆได้ลงไปน้องคิดว่าปัญหาในชุมชนของเราเรื่องขยะเนี่ยดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นค่ะ แต่ยังมีประประชาชนบางกลุ่มที่ไม่ให้ความร่วมมือเท่าไหร่ ทางเราก็ทำการลงพื้นที่อีกครั้ง เพื่อประชาสัมพันธ์เขาให้ทราบกับนโยบายของเราอีกครั้งค่ะ
ครับจากการลงรอบที่สองก็เขาก็ให้ความร่วมมือเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ดีค่ะ พี่หญิงนะคะ อันไม่ไม่ได้เป็นมีคำถามอะไร แต่จะมาแนะนำว่าตอนนี้ทางเทศบาลก็คือเทศบาล ได้ทำโครงการกับโครงการเกี่ยวกับ Smart City ซึ่งโครงการนี้ก็เป็นการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีเข้ามาช่วยให้กับตำบลเรา ในการพัฒนาด้านต่างๆ แล้ว อย่างโครงการของน้องๆเนี่ยมันเข้ากับด้าน Smart City ของเราในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมาก โดยตอนนี้ทางเทศบาลได้ทำเกี่ยวกับ การเก็บขยะ โดยทำเส้นทางการจัดเก็บขยะโดยการปรับ ว่าที่เหมาะสมแล้วควรจะเป็นยังไง แล้วก็เวลาในการจัดเก็บขยะ ซึ่งเป็นนโยบายที่ตรงกับที่น้องได้ทำต้องขอขอบคุณน้องๆมากเลยนะคะ ที่ว่า มีโครงการดีๆเช่นนี้ แล้วก็เราอยากจะให้น้องๆมาร่วมกับ โครงการ Smart City ของเรา ยังไงขอเชิญทุกคนเข้าร่วมโครงการด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ